ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ไม่อยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม fc24mobile นะ วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดู spoil นะครับผมกิจ TOTS นะครับว่า week แรกมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็กิจกรรมทำยังไงบ้างนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดู spoil กันเลยนะครับผมก็สัปดาห์แรกนะครับผมก็จะเป็นสัปดาห์ของ Premier League Team of the Season นะครับก็จะมีตัวทางด้านของฮาแลนด์ฟานไดดีแคนไลท์เดอะบอยซาลิบาโฟเดนซอนกาเบียลซาร่าโลดี้ซาก้าวัตกินอลิซอนแม็กเลสเตอร์ดีอาร์ตไมนูไวท์พาเมอร์กานาโชแล้วก็ตัวสุดท้ายดักลาสนะครับผมก็ตัวพวกนี้เนี่ยเข้ามาในสัปดาห์แรกแน่นอนนะครับตัวที่น่าสนใจจริงๆนั่นก็คือฮาแลนด์ฟานไดนะครับดีแคนไลท์นะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าดีแคนไลท์เนี่ยมาแทนทางด้านของโรดี้เพราะว่าโรดี้เนี่ยมันมาหลายซีซั่นแล้วนะครับโรดี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว 96 ซึ่ง TOTY อ่ะมันเป็นตัว 97 ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะก็มาทางด้านของดีแคนไลท์ตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นทางด้านของเดอะบอยนะผมซาลิบาเนาะซอนก็ยังน่าเล่นซาร่าตัวนี้ก็เป็นตัว 96 นะครับก็ stat โดยรวมเนี่ยผมเข้าไปเห็นมาแล้วดู spoil มาแล้วก็ไม่ค่อยน่าจับเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเนี่ยดีอาร์ตเนี่ยมองว่าน่าจับมากกว่านะครับ แล้วก็ไมนูนะครับเด็กผีนะก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว top ตัวแรกเลยมั้งเนี่ยก็ไมนูมาในร่าง CDM นะครับโอพาเมอร์นะฮะโอ้โห เด็กผีกับเด็กหอยนะผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่านุนเยสผมไม่มานะก็ไม่ต้องมาดีแล้วนะครับมาฟันไดก็ถือว่าโอเคเลย over 98นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันนะผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูทางด้านของหน้าแรกกิจกรรมกันบ้างนะครับผมก็หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมทำภารกิจนะครับผมเล่น5แมตช์หรือว่าเกม skill นะให้ครบนะครับผมตรงนี้เนาะ0ถึง5เนี่ยให้มันเป็น5เนาะแล้วเราก็จะเลือกรับนะผมวันวันหนึ่งเนี่ยก็จะสุ่มทางด้านของ player หรือไม่ก็เพชรหรือไม่ก็เงินนะครับ1จำนวนเนาะก็จำนวนตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นครบเนี่ยเราก็จะมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับวันละครั้งเนาะแล้วก็เลื่อนต่อมานะผมก็จะเป็นทางด้านของนักเตะนะครับผมตรงนี้เนี่ยทำยังไง ก็เราก็เล่นไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละนะครับวันละครั้ง 1 วันนะครับเห็นไหมเห็นเลข1ไหม1วันเนี่ยเราก็สามารถเลือกรับนักเตะไอตัว 93 LM ตัวนี้ได้นะครับ10 วันนะผมเราก็เลือกตัว 93 CB ตัวนี้ได้นะครับตรงนี้นะก็จะเลือกรับไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง 40 วันนะผมหรือว่า 40 ครั้งนั่นเองนะครับผม Final Reward เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเลือกรับทางด้านของนักเตะ TOTS ได้ 1 ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการสุ่มนะเป็น untrade ด้วยนะก็ใครที่สายฟรีหรือว่าไม่มีตังในการซื้อตัว เขาเรียกอะไรตัวนักเตะ TOTS นะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะแต่ว่าใช้ระยะการทำกิจกรรมเนี่ย40 วันเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็มาดูตรงนี้กันบ้างนะผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตำนานนะผมอย่างวีเอล่านะผมแล้วก็คิงแคนนี่นะครับก็2ตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มโคตรโคตรนะครับแจ่มโคตรโคตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงแคนนี่หรือว่าวีเอล่าบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนึงนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็กิจกรรมหน้าแรกก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็กิจกรรมหน้าที่2นะครับเป็นทางด้านของ FC Mobile Team of the Season นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแจกมาร์คคิราโน่แล้ว นะครับเดินแต้มทำแต้มเล่นกิจกรรมเหมือนเดิมก็จะได้แต้มพวก10พวก5เล่นกับบอทเนี่ยแข่งกับบอทเนี่ยก็จะได้30 15 10นะผมเล่นเกม skill ก็จะได้ทีละ5แต้มอะไรอย่างนี้แล้วก็พอครบ50เนี่ยเราก็ได้ทางด้านของเหรียญ TOTS Point A นะครับผมคูณ50เนี่ยมาไอ้ point ตรงนี้นะเอามาทำอะไรถ้าที่ผมสังเกตดูนะก็จะเอามาปลดล็อกนะผมตรงนี้นะ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจนครบแล้วเนี่ยเราสามารถมาเลือกรับทางด้านของโบเว่นนะครับหรือไม่ก็ไมนูหรือไม่ก็มาร์คเคลาโนได้อย่างละ1ตัวนะครับก็อันนี้เนี่ยเลือกแล้วเลือกเลยนะครับตรงนี้เนาะก็ง่ายๆเลยนะผมกิจกรรมตรงนี้ไม่น่ายากนะผมกิจกรรมพรีเมียร์ลีกนะครับผม ก็เรามาดูหน้าที่3กันบ้างนะผมนี่ก็คือกิจกรรม TOTS Icon นะครับ Team of the Season เหมือนกันเลยนะครับเลื่อนมาขวามือนิดนึงนะผมก็จะเห็นทางด้านของการเล่นกับบอทนะครับผมเล่น VSA เล่น Head to Head นะครับ แต่ละการเล่นเนี่ยก็จะมีแต้มแตกต่างกันไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราเล่นเนี่ยเล่นให้ครบนะผม20แต้มนะครับเราก็จะได้เหรียญไอคอนตรงนี้นะครับเหรียญไอคอนเอามาทำอะไรนะครับเหรียญไอคอนเนี่ยถ้าที่ผมสังเกตเนี่ย ก็จะเอามาแลกรับนะผมตัวนักเตะ untrade นะครับเป็นไอคอนนะก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันทำยังไงนะก็เท่าที่สังเกตเนี่ยก็จะมีทางด้านของ OVR นะผม Position นะฮะ Name Nation นะครับหรือว่าชาติของเรานั่นเองนะก็แต้มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอามาปลดล็อกไอ้ตรงอะไรเอ่ยเนี่ยแหละให้มันครบนะครับพอครบเนี่ยก็จะรับทางด้านของนักเตะ icon player ตรงนี้ได้เนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ตัวเลยนะผมเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะมี3ตัวเนาะเขาก็เลื่อนมาปึ๊บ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 เนี่ย3ตัวนะสำหรับหน้านี้นะครับก็เนี่ยเหมือนเก็บให้ครบ9ช่องเนี่ยแล้วก็จะแลกรับทางด้านของนักเตะ Icon Player Untrade ได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเรามาดูกิจกรรมต่อมานะผมเป็นทางด้านของTOTS Arena นะครับ เลื่อนมานิดนึงนะก็เป็นทางด้านของการเล่นแล้วนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ Energy มานะผมฟรีๆเลย3ใบนะครับหรือว่าการเล่นเนี่ย3ตานะครับก็เล่นยังไงก็จะมีทางด้านของการเล่นกับบอทนะผมถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ได้5เหรียญ TOTS นะครับเล่น VSA นะผมเล่น Head to Head ก็เล่น Head to Head เนี่ยถ้าชนะเนี่ยได้20เหรียญนะครับถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ10เหรียญนะครับ VSA เนี่ยถ้าชนะได้10เหรียญนะครับถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ยก็ได้ประมาณ5เหรียญนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็จะมีของรางวัลเหมือน TOTS เอ้ยเหมือน TOTY เลยนะครับที่เอาเหรียญเนี่ยมาแลกของรางวัลได้นะผมก็สัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมีวีเอล่านะครับผมเคนนี่ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็จะมี 8499 นะผม 7599 นะแล้วก็จะเป็นทางด้านของมัตเคลาโน่นะผม 92ถึง99 นะตรงนี้ก็ใช้300แต้มนะครับการันตีด้วยนะผมนักเตะ TOTS Player เนาะก็ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้มาเล่นกันนะครับผมตรงนี้ไม่น่ายากแล้วก็ถ้าเกิดชนะ30ครั้งเนี่ยก็จะเลือกรับทางด้านของนักเตะตรงนี้ได้นะครับก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวอะไรนะครับสำหรับตรงนี้เนาะหน้าสุดท้ายนะผมเป็นทางด้านของ UTOTS นะครับผมรอ22วันนะครับนับตั้งแต่กิจกรรมมันเข้านะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Ultimate Team of the Season นะครับที่จะเข้ามาก็จะเป็นตัวอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะผมอาจจะเป็นฟานไดอาจจะเป็นฮาแลนด์อาจจะเป็นเดอะบอยนะครับก็ต้องรอติดตามกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีหลายลีกนะไม่ใช่มีแค่ลีกพรีเมียร์ลีกนะผมก็จะมีทางด้านของบุนเดสลีกานะผมมีลีกซาอุนะผมลีกดงลีกโดลีกเมสซี่อะไรอย่างนี้นะผมที่เข้ามาก็ต้องรอติดตามกันตรงนี้กันต่อไปนะครับผมสำหรับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับสัปดาห์แรกเนาะก็เลื่อนต่อมานะผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาให้ดู pass กันแล้วนะผมก็จะมีทางด้านของลิเบอรี่นะผม pass ตรงนี้เนาะก็จะเป็นทางด้านของเจอราร์ดนะผมอันแรกเลยมีตูเล่นะครับแล้วก็ทีมเสื้อทีมเนาะแล้วก็มีทางด้านของหลุยส์ฟิโก้นะผมตัวเก่าแล้วก็เลเวล30เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของลิเบอรี่ก็ขยับจาก60นะอันนี้คือ pass ใหญ่นะผมของรางวัลใหญ่เนี่ยจะขยับจาก60นะผมเป็นเลเวล30ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมาก็จะมีทางด้านของคอมมานีนะผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาร์คเคลาโน นะครับใครที่จะปิด pass เนี่ยก็รอเติมได้เลยนะครับผมก็ใครอยากเติม pass ถูกๆเนี่ยก็ต้องไปเติมได้ที่ร้าน WP Shop เลยนะผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยไร้ refund ใครอยากเติมเกมนะผมในราคาถูกทักไปที่เพจ WP Shop ได้เลยนะครับผม ก็เรามาดูต่อมานะผมเป็นหน้าภารกิจนะครับหน้าภารกิจเนี่ยก็จะแจกมาร์เคลาโนเหมือนเดิมนะครับเล่นครบ 43 day ก็ใครสังเกตเนี่ยกิจกรรมเนี้ยมันจะอยู่ 43 วันนะครับ43 วันซึ่งหมายความว่า part ลิเบอรี่ มันมีอยู่ 22 วันนะครับหมายความว่ามันจะมี 2 part นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า part ที่2เนี่ย part ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นตัวไหนนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นก้าวแรกนะครับผมที่เข้าสู่ TOTS นะครับอย่าเพิ่งกระโตกกระตากไปรีบซื้อตัวนะครับรอตัวมันเข้ามาเยอะๆก่อนก็ได้นะครับผมแล้วค่อยสุ่มแพ็คหรือว่า ซื้อตัวมาเล่นนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางหน้าของหน้าภารกิจนะผมก็แจกเหมือนเดิมเลยเล่น warm up นะผม20 ครั้งอะไรอย่างนี้ก็จะได้200 gem พอทำครบหมดแล้ว5ภารกิจเนี่ยก็จะได้ทางด้านของมาร์เคลาโนแล้วก็แพ็ค TOTS ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาดูทางด้านของ Exchange นะผม Exchange เนี่ยก็จะมีทางด้านของมาร์เคลาโนเหมือนเดิมเลยนะผมเหมือนกิจเซนจูเรียนนะครับที่เข้ามาปัจจุบันเนาะก็แลกได้2สัปดาห์2ตัวต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็มีทางด้านของแลกเปลี่ยน TOTS Player นะผม 90-93 นะแล้วก็ TOTS Player นะผมคูณ 2 94-98 นะครับตรงนี้เนี่ยเลื่อนมาอีกนิดนึงก็จะเป็นทางด้านของ 94-98 นะผม TOTS Player เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ No Limit นะผม Untrade ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เลื่อนต่อมานะผมเป็นทางด้านของ 94-99 นะผม TOTS Player คูณ 3 No Limit เหมือนกันนะครับก็ต้องมาดูว่ามันใช้อะไรแลกนะครับในวันจริงๆที่มันเข้ากิจกรรมมาเนาะก็ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของแพ็คนะครับ TOTS นะครับผมก็จะมีทางด้านของ 400 FIFA Point นะผมหรือว่า FC Point 500 FC Point นะผมก็จะได้ตัว 91 ถึง 99 นะผมแล้วก็ Limited นะผมตรงนี้ก็จะเป็น 94 ถึง 99 นะผมก็ Untrade นะก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าแพ็คมันน่าเปิดหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้เนาะแล้วก็แต้มไอคอนนะผมหรือว่ากิจกรรมไอคอนเนาะแลกได้ยังไงบ้างนะผมก็จะเป็นทางด้านของเหรียญเซนจูเรียนนะครับแล้วก็แต้ม pass นะครับผมใครมีแต้ม pass หรือว่าเหรียญเซนจูเรียนเยอะๆเนี่ยก็เอามาแลกได้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะก็เดี๋ยววันจันทร์ผมจะทำสรุปกิจกรรมให้อีกทีนึงนะครับสำหรับกิจกรรมของ TOTS สัปดาห์แรก นะครับ แล้วก็เรามาดูทางด้านของ stat นักเตะกันบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของวีเอล่านะครับผมเคนนี่นะครับผมโมดิตฮาแลนด์ดิคันไลท์นะครับผมเริ่มจากวีเอล่าก่อนเลยนะผมตัวแรก นะครับบอกเลยว่าเท้า ปรับมานะผมจากซ้าย3ขวา5เป็นซ้าย4ขวา5และเร็วมากๆนะครับวีเอล่าล่าง CM นะครับผมก็เอาไปยืน CDM ได้ด้วยนะ work rate เหมือนเดิมนะผม medium high นะครับแล้วก็ ที่สำคัญอยากให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับวีล่า skill move มัน 3 ดาวนะครับ speed ต้น100 speed ปลาย 97 ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ดูสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ skill move 3 ดาว แต่ว่า skill ติดตัวของเขาคือ lane change นะครับนั่นก็หมายความว่าวีเอล่าเนี่ยสามารถ lane change ได้โดยที่ไม่ต้อง มี skill นะครับ4ดาว lane change ได้แบบสบายๆเลยตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าผมจะเอาเข้าทีมนะครับสำหรับวีเอล่าตัวนี้เนาะเรามาดูทางด้านของเคนนี่กันบ้างนะผมซ้าย 5 ขวา 5 ในร่าง ST ด้วยนะครับบอกเลยหน้าคู่เนี่ยเอาไปยืนคู่โดเอามายืนคู่ ยูเซบิโอเนี่ยแจ่มแจ่มแน่นอนนะผมใน over 98 นะครับ work rate high medium นะครับโอ้ยบอกเลยว่า ไม่น่ารอดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวต่อมานะผมเป็นทางด้านของฮาแลนด์นะครับซ้าย 5 ขวา 4 นะครับ stamina 4 ดาว skill move 4 ดาว บอกเลยว่าตัวนี้นะเฉยๆสำหรับผมมากนะครับก็ต้องรอดู UTOTS นะครับว่า ถ้าเกิดมันเป็น UTOTS เนี่ยมันจะแจ่มไหมนะครับ Work Rate High Medium เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมานะผมโมดิตตัวนี้ speed เพิ่มเข้ามาถามว่าน่าเล่นไหมก็มองว่าเริ่มน่าเล่นขึ้นนะครับด้วยค่าพลัง speed เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่มัน 80 กว่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 90 เลยนะครับตรงนี้ก็ซ้าย 4 ขวา 5 ด้วย medium medium เหมือนเดิมนะครับตัวต่อมานะผมเป็นทางด้านของดีแคนไลท์นะครับผมในร่าง CM นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของซ้าย 4 ขวา 5 นะครับ speed ต้น 88 speed ปลาย 92 นะครับผม work rate medium high เหมือนเดิมนะครับตัวต่อมานะผมเป็นทางด้านของฟานไดนะผมฟานไดก็ตัวนี้ over ค่อนข้างสูงเลยนะผม 98 นะก็ speed เนี่ยให้มา 91 เลยนะผมฝีเท้าตรงนี้นะก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะผม ก็ work rate นะผม medium high นะครับมี power header นะผมมีจ่ายระยะไกลนะผมแล้วทำไมไม่ให้ดู stat วะเนี่ย โอเคไม่ให้ดู stat ด้วยนะครับผมแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ ร่างกายนะครับผม102นะครับผมแล้วก็การ defense นะผมการป้องกันเนี่ยให้มา101เลยนะครับก็ stat เนี่ยค่อนข้างดีนะแล้วก็มาดูทางด้านของเควินเดอะบอยนะครับผม CAM นะครับ ก็ speed เนี่ย88นะผมกองกลางซ้าย 5 ขวา 5 เหมือนเดิมนะผม shooting 93 นะผม passing 103 นะครับ dribbling 94 นะครับร่างกาย 80 เนาะก็ตัวนี้ร่าง CM ผมมองว่า CM ไปเล่นทางด้านของซีดานดีกว่านะครับซีดานไม่ก็เมสซี่ก็ได้นะก็ตัวนี้เฉยๆนะครับสำหรับเควินเดอะบอยร่างนี้นะตัวต่อมานะผมโฟเดนนะครับโฟเดนก็มาในร่าง LW นะครับ ซ้าย 5 ขวา 4 นะก็ speed ต้นเนี่ยฝีเท้าเนี่ยให้มา 97 เลยนะครับ shooting 94 นะผม passing 94 แล้วก็ dribbling 103 นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเล่นทางด้านของ RW ได้ด้วยนะครับก็ใครที่อยากเล่นตัวฟิลโฟเดนนะครับก็ต้องจับไปเล่นทางด้านของ RW แล้วแหละเพราะว่าการปั่นของเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปั่นได้ ชิวๆนะครับ work rate high high เนาะ ก็ตัวต่อมานะผมริคาโดนะครับผมริคาโดก็ตัวนี้ก็เฉยๆนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ over 97 นะครับตาลิบานะครับ defense 102นะครับผมร่างกาย 102ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมตัวนี้โอ้โหแจ่มมาก แจ่มมากๆนะผมซาลิบาตัวนี้นะผม over 97 นะ ตัวต่อมานะผมกาเบียวนะผมกาเบียวตัวนี้ก็ โอ้โห ก็น่าเล่นนะครับผมน่าเล่นกองหลังคือน่าเล่นมากนะครับผมโรดี้ตัวนี้ CDM นะครับ CDM ตัวนี้ก็ เฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามีโรดี้ UTOTY อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ซาก้านะครับติดอย่างเดียวเลยคือ skill move แม่ง3ดาวนะครับผมถ้ามันเป็น4ดาวเนี่ยน่าเล่นมากนะครับซาก้าตัวนี้เนาะก็ OVR 96 นะครับมาดูทางด้านของ stat ริเบอรี่กันบ้างนะครับผม stat ริเบอรี่เนี่ยบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับทั้งเรื่องเท้าเรื่องฝีเท้านะครับก็เรื่องเท้าเนี่ยซ้าย 5 ขวา 5 นะครับฝีเท้าเนี่ยให้มา 101 นะครับ shooting เนี่ยให้มา 94 passing 94 dribbling 102 นะครับข้างในเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ stamina 4 หลอดครึ่งนะครับ skill move 5 ดาว speed ต้น 102 speed ปลาย 101 นะครับ dribbling เนี่ยก็ถือว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยไม่แย่นะครับการปั่นการยิงก็ถือว่าไม่แย่นะครับให้มา 96 เลยแล้วก็การจ่ายนะผมระยะใกล้เนี่ยก็ให้มา 100นะผมระยะไกล 90 นะครับไม่แย่นะผมสำหรับริเบอรี่ตัวนี้เป็นตัว pass ด้วย นะแล้วก็ work rate ของเขาเนี่ยคือ high low นะครับมี playmaker เหนือชั้นนะผมยิงไซก้อย นะครับเอาไปเล่นตำแหน่ง LM ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็แนะนำนะครับใครเป็นสายแบบสาย pass ตัว pass อะไรอย่างนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะผมสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวต่อมานะผมเป็นทางด้านของโมเมดซารอนนะผมหรือว่าซาร่าของเรานั่นเองนะครับผม ซ้าย 5 ขวา 4 นะครับแต่ stat โดยรวมเนี่ยผมมองว่าตัวรางวัลชมเชยกิจ TY เนี่ยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็ตัวนี้เนี่ยเฉยๆนะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยหายไปเยอะมากนะครับก็เหลือทางด้านของ finish shot กับยิงซ้ายก้อยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ เรามาดูทางด้านของซอนกันบ้างนะครับผมซอนตัวนี้เนี่ยเป็นทางด้านของร่าง ST นะครับซ้าย 5 ขวา 5 ตัวนี้เนี่ยฝีเท้าเนี่ยให้มา 101 นะครับผมแล้วก็การยิงให้มา 100 นะครับ dribbling 94 นะตัวนี้เล่น LW ได้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวจริงของมันเนี่ยก็คือตัวร่าง ST นะครับ ก็ บอกเลยว่าน่าเล่นนะครับสำหรับซอนเฮืองมินนะครับ ตัวต่อมานะผมวัตกินตัวนี้ก็เฉยๆนะผมก็3ดาวนะส่วนตัวผมไม่ชอบกองหน้าที่มันเป็น3ดาวมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ work rate high high นะตัวต่อมานะผมโคพาเมอร์เล่นได้หลายตำแหน่งมาก RW CM ST นะผมแล้วก็ตัวมันเองนะผมในทางด้านของร่าง RM นะครับก็ตัวนี้อาจจะหมดไวนิดนึงแต่น่าเล่นอยู่นะครับพอสมควรเลยนะก็ฝีเท้าให้มา speed ต้น102นะผม speed ปลาย103นะครับซ้าย5ขวา3เนาะก็น่าเล่นนะครับส่วนตัวโดยรวมเนี่ยผมมองว่าโคพาเมอร์ร่างนี้น่าเล่นนะครับต่อให้เท้ามันจะไม่ดีเนี่ยก็ใครที่เป็นสาวกเชลซีเนี่ยก็ห้ามพลาดนะครับอลิซอนตัวนี้เป็นตัว over 95นะครับผมมองว่าเฉยๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้นาซาอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมานะผมโบเว่นตัวนี้ก็เฉยๆเหมือนกันนะครับ ST นะ ก็ ซ้าย5ขวา3อ่ะจริงๆมันควรเป็นซ้าย5ขวา4เนาะ แล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสนะผมตัวนี้ก็เป็น stamina เต็มด้วยนะผม skill move 4ดาวแต่เรื่องเท้าเนี่ยอาจจะแย่ไปนิดนึงนะผมร่าง CAM นะครับ over 95ตัวต่อมานะผมหลุยดีอาร์ตตัวนี้น่าเล่นมากนะครับสำหรับคนงบกลางๆเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยในร่าง LW เนี่ยวิ่ง104 speed ต้น speed ปลายเนี่ย แนะนำเลยนะครับผม stamina 4หลอดครึ่ง4ดาวด้วยนะครับยุคนี้หลุยดีอาร์ตบอกเลยในเกมเนี่ยต้องมีนะผมใครที่เล่น4-3นะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีตัวไม่กี่ตัวหรอกที่น่า ใช้นะผมแล้วก็น่าเล่นนะก็อันนี้ กองเต้แม็กเลเตอร์นะผมแล้วก็มีทางด้านของไมนูตัวนี้ตัวใหม่นะครับผมจริงๆไม่ใหม่หรอกนะก็เป็นตัวใหญ่ของร่างไมนูนะครับผมตัวนี้ก็ ซ้าย3ขวา5นะครับ skill move 3ดาวนะในร่าง CDM นะครับ stamina 4หลอดเองนะครับเหนื่อยง่ายตัวนี้ ถามว่าน่าเล่นไหมก็สาวกผีแดงนะครับก็ต้องจับแล้วแหละนะเพราะว่าตัวน้องเขาเก่งอยู่แล้วนะครับต้องมีติดทีมนานี่ตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ medium low นะครับซ้าย5ขวา5 LW เนาะ ลาฟินยาตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับผมซ้าย 5 ขวา 4 นะครับ stamina 4หลอดครึ่งด้วยนะครับผมในร่าง over 95 นะครับ skill move 4 ดาว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ เอามาจับคู่ทางร่างของหลุยดีอาร์ตเนี่ย ใครงบกลางๆ งบไม่เยอะมากนะ ผมแนะนำเลยเล่น head to head เนี่ย ต้องมีไอ้2ตัวเนี้ยติดไว้นะครับ ก็มีทางด้านของยิงปั่นโค้งนะครับผมมี long shot นะครับผมมี playmaker มีเหนือชั้นนะครับ work rate high high แล้วก็มีกานาโชตัวนี้ก็ high medium นะครับผมซ้าย 4 ขวา 5นะแล้วก็ skill เหมือนจะเป็น skill move 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ stamina 4 ดาว น้อยไป ส่วนตัวผมมองว่าน้อยไปนะครับ นอกนั้นก็ โดกูโดกูก็มีความเร็วนะผม ซ้าย 3 ขวา 5 นะ speed 102 นะครับ ก็ตัวนี้ก็4ดาวนะครับ แล้วก็ stamina หมดไวเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องหาสำรองแหละ ใครที่เล่นตัว4ดาวนะผม ใครที่อยากเล่นตัว4ดาวนะ แนะนำว่าให้หาสำรองเอาไว้นะครับ ตัวเล็กๆก็ได้เนาะ ฮาแวตนะผมตัวนี้ก็4ดาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมทั้งหมดทั้งมวลนะของการ spoil กิจ TOTS นะผมในสัปดาห์แรกเนาะก่อนที่กิจมันจะเข้ามาเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันอีกทีนึง ในวันจันทร์นะผมว่าพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำหรือว่าทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปออกมาอีกทีนึงสำหรับกิจกรรมนะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ